สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาดูดอกนะครับลำไยกับพัฒนาการของเรานะครับ หลังที่ฉีดนะครับเดี๋ยวผมขำตัวเองก่อน หลังจากฉีดสูตรเปิดตาดอกไปได้ประมาณ น่าจะสามวันนะครับสามวัน ปรากฏว่าโอ้โหมานี่นี่เห็นกิ่งไหมฮะ อันนี้คือยังไม่ได้ฉีดสองตัวบวกนะครับฉีดสูตร สิบห้า สองสิบเจ็ดกับ เจอมิเนตนะครับหรือสูตรที่เราใช้เป็นภาษาทางการหน่อยก็คือปุ๋ยเกรดสิบห้า สองสิบเจ็ด สองกิโลกรดอะมิโนห้าร้อยซีซีนะครับ ไปสองรอบ ปรากฏว่าพัฒนาการของเขาถ้าเป็นความรู้สึกของผมนะครับผมคิดว่ามันมาไวมากถือว่าโอ้โหไวไวจริงฮะไวจริงเลยนุชไวไหม
ไวมากเลยอะ
ครับ ก็คือเมื่อวานกับวันเนี้ยเมื่อวานก็จะเห็นเป็นใบอ่อนใบอ่อนแต่วันนี้ก็คือ
แค่วันเดียวนะแค่วันสองวันนึง
ใช่ครับก็จะมีไข่ปลา
เมื่อวานไข่ปลายังไม่ชัดนะ
มาชัดเจนแล้ว
เออ
แล้วให้เห็นว่า ทรงดอกมันอ้วนมากๆเลย
เนี่ยถึงมันจะเป็นใบอ่อนแต่มันก็มีไข่ขึ้นมาแบบวันนี้ชัดมากเลย
ครับ พัฒนาการของเขาอ้วนมากๆเลย
เนี่ยจ้ะ
แล้วให้ดู
อันเนี้ยค่ะ ขาวๆเนี่ยค่ะไข่ปลาเนี่ย
ใช่ครับ
อันเนี้ยไข่ขาวๆเนี่ยไข่ปลา
นี่ครับ ฝั่งโซนนี้ก็เป็นต้นที่เราถ่ายกันประจำนะครับก็จะเห็นว่ามีการขยับแล้ว สูตรเราเด็ดจริงๆครับตรงที่ข้างล่างก็ออกนะครับนะครับข้างล่างก็ออกข้างบนก็ออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเล็กต้นนู้น นะครับนิดนึง
ต้นเดิมอ่ะ
ต้นเดิมนะครับว่าพัฒนาการของเขาเป็นยังไง
นี่เดินอยู่แต่โซนโซนเดิมเหรอ
ใช่ครับก็คือ มันกว้างครับเดินไม่ไหวหรอกครับถ้าพาเดินหมดนู้นก็คงจะใช้เวลานานนี่ฮะ อันนี้ก็ดูนะครับมาที่หลังก็มาแล้ว มาอ้วนๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าไข่ปลาก็มาแล้ว
วันนี้เห็นไข่ปลาเหมือนแบบชัดเลยเนาะชัด
มันมันเยอะนะฮะ
มาก
เยอะขึ้นนะครับนี่ครับนี่ครับก็คือจะเยอะนี่ครับก็คือเป็นเป็นกิ่งที่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเขาเหมือนเป็นใบอ่อนแรงกว่าพวกคือขยับตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ใบกลางเยอะ
ใช่แต่คือใบก็จะแก่แล้วแต่ดอกก็มาแล้ว
ค่ะแต่ก็เนี่ยมีไข่มาปกติเนาะ
ครับใช่กับดูตรงนี้นะฮะ ต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนี้นะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราเคยมาถ่ายไว้ครั้งที่แล้วนะครับ กับภาพบรรยากาศรวมๆนะครับก็จะเห็นว่าขยับยอดหมดแล้ว ผมว่าก่อนที่เราจะพ่นสองตัวบวกรอบหน้า ดอกน่าจะชัดเจนมากๆเลย แต่ถ้าวันนี้เป็นผมเนี่ยณตอนเนี้ยผมรู้สึกโหมันสุดยอดมากๆเลย เนี่ยครับก็จะเห็นว่ามีดอกแล้ว นี่ กิ่งนี้ไงครับที่เราเคยถ่ายไว้ สวยงามครับสวยงาม
ยาวเลยเนาะ
นี่ฮะก็มีดอกให้เห็นแล้ว ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสบายใจได้
ถ้าออกแบบนี้คือถ้าของทุกสวนออกแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ
แต่ไปในร่มดีกว่าครับ
ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ไม่ไม่ต้องกังวลเลย ครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นไปตามขั้นตอน
ถ้าให้ดูค่าประมาณสามต้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วทั้งแปลงก็จะประมาณเนี้ย
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณเนี้ยครับ ให้ดู วันนี้เราก็มีการรดน้ำนะครับ มีการรดน้ำ
อ๋อ
ให้น้ำไปด้วยนะครับ
ดูรดน้ำ
ให้น้ำไปด้วย ดูนะฮะ ก็เนี่ยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ก็ถึงพื้นเลยให้น้ำไปด้วย จริงๆแล้วใบเยอะขนาดนี้มันต้องเอาออกด้วย แต่ดึงน้ำทรงพุ่มมันก็กระเด็นออกมานอกทรงพุ่มได้เหมือนกันก็เลย
ปีนี้เราน่าจะมีการขยายหัวออกมาได้แล้วเนาะ
น่าน่าจะต้องมีการขยายครับ เพราะต้นมันต้นมันใหญ่
มันแบบจริงๆอย่างนี้มันคือมันไม่ถูกต้อง
มันติดโคนเกินใช่ครับ
แต่ว่าด้วยเครื่องเครื่องมันแรงเนาะ
แล้วก็มันเป็นหัวไงต้นต้นนี้มันเป็นต้นแรก
ปี จ้ะ ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ยัง
ถึงแต่ปีนี้
ถึงแต่นี่ก็ถึงแล้วเนาะเนี่ย
ใช้ถึงครับ
นี่มันก็ใช้พุ่มนะมันก็ถึง
ตรงนี้ไม่ถึงพุ่มดีครับ ก็คือเดี๋ยวต้องขยาย
อ๋อปีนี้ก็ต้องขยายออกจ้ะ
ใช่ครับ ขยายออกไป แต่ตอนนี้มันไม่ต้องการน้ำเยอะ แค่ประคองประคองให้ต้นเขาชื้นนะครับเพราะถ้าให้น้ำเยอะไปไนโตรเจนมันเยอะ
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าใบเนี่ยมันก็ปิดน้ำที่เคยตกตั้งแต่
อ๋อ ใช่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไว้แล้วนะครับ
จ้ะ ที่บอกว่าให้เอาใบออกคืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ประมาณประมาณนี้คือเอาออก เดี๋ยวเรามีเครื่องเป่าเดี๋ยวเรามาเป่า นะครับ โอเคนะครับ
จ้า โอเค
สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องทาง YouTube นะครับทำสวนลำไยกับนายชาตรีแล้วสามารถติดตามช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่อะไรนะคะ
ที่เพจปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ตากล้องเขาพูดบ้างครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ได้พูดนะครับ บางบางทีอยากพูดอยากออกสื่อ
อุ้ย ไม่ไม่เป็นไรไม่อยากออก
<laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่น
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์ถ้าถูกใจแชร์ข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปให้พี่น้องเพื่อนเราเห็น เพราะบางทีอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เขาอะทำลำไยประสบความสำเร็จเหมือนท่านได้
จ้ะ ค่ะจะได้
นะครับ
เนาะเผื่อบางคนมีทุก
ได้ครับ แล้วก็เบอร์โทรอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ โทรมาได้ตลอดเวลา
จ้ะ
นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ